จากเด็กน้อยไร้เดียงสา <laughs> กลายเป็นตัวอะไรสักอย่างที่ไม่ใช่ฉลามนะเนี่ย จากเมื่อ part ที่แล้วนะครับยังกลายเป็นลูกฉลามอยู่เลยแต่ว่าตอนนี้กูกลายเป็นอะไรสักอย่างที่ว่ามัน นี่ครับ อะไรสักอย่างที่มันไม่ใช่ฉลามนะเนี่ย มันคือสสารไฟฟ้าแล้วแหละ warp ได้ด้วยนะครับแล้วบอกเลยดูฟันเนี่ยครับ <laughs> อยากกับฟันไอ้นั่นนะตัวอะไร ในไอ้นั่นน่ะไอซ์เอดอ่ะใช่เลยครับฟันแต่โหดกว่าเพราะพี่ warp ได้แล้วก็มีพลังไฟฟ้านี่ มัมมัมมังอันนี้ใช้ perk บอกเลยว่าโคตรโหดครับ จะเด็กได้โหดขึ้นงอ เพลงบิวมาก อย่างนี้เราต้องมาพิสูจน์ด้วย perk อันใหม่ครับนี่ในอ้าวเกราะแตกซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถแต่งได้นะครับมันจะมีให้แต่งเยอะกับผมก็คือจะมี skill เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเกี่ยวกับฟันเนี่ยเราสามารถแต่งได้ด้วยนะครับแล้วก็ ไอ้พวกฟันแต่งไอ้เนี่ยนะเราจะสามารถได้จากการที่ว่าเราสู้บอสปลาตัวอื่นนะครับแล้วก็มีการอัพ perk ด้วยนะครับก็คือมันจะเป็น tier 1 tier 2 3 4 5นะครับก็คือ tier 5เนี่ยจะเป็นขอบสีทองนะก็คือโหดมากแล้วก็มันจะบวกค่าเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับฟันโครงกระดูกนะครับฟันโครงกระดูกแต่ว่ามันเปลี่ยนไม่ได้นะ มันต้องกลับไปเปลี่ยนที่แคมป์เราก่อนแล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นฟัน shadow นะครับบอกเลยว่าเกิดเถิดแล้วก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับซึ่งมันจะมีเซตของมันอยู่ด้วยนะเพราะถ้าเราใส่ครบเซตเนี่ยมันจะมีบวกค่าเอฟเฟกต์ต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเซตของไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะบวก การโจมตีขึ้นอีก 5% ละมั้งถ้าผมจำไม่ผิด นะครับแต่ว่าที่นี่มันมีเซตด้วยคือไอ้นี่เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับร่างกายเรานะก็คือจะมีส่วนของฟันหัวร่างกายแล้วก็หางแล้วก็ส่วนครีบนะครับหรือว่าอะไรก็ว่าไปนะส่วนด้านล่าง3ช่องตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับพวก skill นะครับเป็น skill ติดตัวนะก็คืออันนี้เนี่ยจะเป็นการค้นหานะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นเพิ่มเลือดเนี่ย600นะครับแล้วก็จะโจมตีเรือเนี่ยได้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือจะเพิ่มความรวดเร็วนะครับซึ่งมันก็มีให้เปลี่ยนนะ แต่ว่าอันที่ผมสนใจอีกอันนึงก็คืออันนี้ครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถอยู่บนบกได้นานขึ้นนะครับถึง 75% นะฮะก็คือมีออกซิเจนใช้นะอยู่บนบกเนี่ยได้นานขึ้นเหมาะแก่การไปแดกคนเป็นที่สุดเลยแต่ว่าเราใช้ไม่ได้นะครับซึ่งมันก็ต้องตัดอันไหนสักอันนึงนะ เพราะมันใช้ได้แค่3ช่องนะครับแต่ว่านี้ผมเต็มแล้วไง ก็คือผมว่าจะเปลี่ยนไอ้นี่แหละนะครับเป็นตัวค้นหาเนี่ย ไปเป็นอันนี้แทนนะครับโอเคงั้นกลับแคมป์ก่อนแล้วกัน กลับแคมป์บ้านเราก่อนนี่ครับกด warp ไปเลย warp กลับแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนก่อนนะครับเปลี่ยนเซตน้องจอร์ดของเรา
Returns once again to her safe
เนี่ย นะให้ไป <laughs> ให้เป็นไอ้นี่ครับนี่เป็นแบบตุ๊กแกแม่งมีแขนด้วยนะ เบิกมึงน่ารักมากมา ขอหาเหยื่อก่อนไม่ไหวแล้วหิว ไอ้นี่แล้วก็เอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊แล้วก็ตอนที่เรากดหลบเนี่ยนะครับกดหลบแบบว่ากด QE หลบเนี่ยนะมันจะเกิดกระแสไฟฟ้าแล้วก็ทำให้ปลาหรือว่าคนเนี่ยมันโดนช็อตด้วยนะครับซึ่งเป็น skill ที่โหดมากไอ้พวกที่ว่าเกี่ยวกับการแต่งร่างกายนะมันจะมีเกราะโครงกระดูกเกราะไฟฟ้านะครับอย่างเช่นอันนี้เนี่ยถ้าเกิดเราแต่งเป็นโครงกระดูกเนี่ยมันก็จะสามารถหมุนนะครับหมุนควงไปสว่านเลยครับแล้วก็ไปโจมตีเรือได้ นะครับส่วนไอ้ไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำให้เกิดการติด stun นะครับ แอบเด็กก่อนตรงนี้มีมนุษย์ อันนี้ด้วยใจ เดี๋ยวอ้าวกรีดขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนเฮ้ สวัสดีจ้ามนุษย์ ออกซิเจนอยู่ได้นานขึ้นเพราะงั้นแดกได้หลายคนงำงำ อร่อย ตอนนี้บอสเราฆ่าไป5ตัวแล้วนะครับเอ้ยหรือว่าฆ่าไป4ฆ่าไป5แล้วนะครับซึ่งตัวที่6เนี่ยถ้าเกิดค่าด้านบนมุมขวาเนี่ยนะครับมันเต็มเนี่ยมันเต็มหลอดนะครับไอ้นั่นน่ะ มันเต็มหลอดปุ๊บแล้วก็คือบอสจะโผล่มานะครับไอ้ค่าเลข5นั่นน่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ขอฆ่าก่อนละกันอุ้ย เริ่ม
With an angry bull shark loose, local hunters are forced to post bail and shrug off last night's hangover so they can take to the water.
ขาด ออกซิเจน ดำน้ำก่อน ตอนนี้ เหมือนจะมากันแล้ว ไอ้พวกนั้นมาแล้ว ใจเอมแมมแมม นี่แน่เด็กสาวไปเด็ก เฮ้ยหลบหลบหลบ หลบแบบโคตร epic แล้วก็ทุบเรือด้วยเอ้ยนี่แน่เด็กแดกด้วยเอ้ย ทุบเรือมันทุบเรือมันเอ้ยแล้วก็ออกไปเด็ก เดี๋ยวแป๊บนึงว่ายหนีก่อนเอ้ยหลบหลบหลบมันจะยิงหลบหลบ เอ้ยนี่แน่มาแล้วแงมแงม เราจะเรียกบอสโผล่มานะเพราะถ้าเราฆ่าบอสได้ตัวเนี่ยเราจะได้ perk มาอันหนึ่งด้วยนะนี่แน่เด็กไอ้นี่ เอ้ยเด็กอร่อยซึ่งบอกเลยว่าคนเวล30โหดมาก เพราะงั้นตอนแรกๆเนี่ยเราไม่ควรจะฆ่าคนเยอะก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนมันจะเวลสูงขึ้นแล้วมันจะฆ่ายาก เพราะงั้นเราต้องโหดตามคนด้วยนะมาไอ้นี่เอ้ย ตายมันปาระเบิดด้วยไอ้คน <laughs> พอมันยิ่งเวลสูงคือมันจะยิ่งมีของโหดๆมาฆ่าเราอะโอ้ย แต่เราโหดตามมันเนี่ยก็ไม่มีอะไรหยุดฉันได้ ไม่มีอะไรหยุดได้นี่แน่โอ้ย โอ้ยโอ้ยเวล5อีกสักพักใหญ่เนี่ยถึงจะเวล up เป็นเวล6แล้วคนจะมาใหม่บอสมาใหม่ นี่แน่เด็กฟาดด้วยฟาดฟาดเอ้ยฟาดแล้วก็เด็ก สาวไปเด็ก เฮ้ยจุกจุกหลบปาระเบิดใส่พี่เหรอ นี่ก็นี่ใช้ perk เฮ้ยเฮ้ยกูคือสสารพลังไฟฟ้าสสารปลาไหลเด็ก ไปไหนจ๊ะไปไหนน้องสาวข้ามไอเด็กครับ แบบนึง ยังไม่ตาย กินศพด้วยเพิ่มเลือด โดนยิงเยอะไอ้นี่ไม่ตาย โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  ขอหนีก่อนขอหนีก่อน เดี๋ยว กูเจ็บกูเจ็บ คนนี้ก่อน เอาไปเจอบอสฉลามด้วยเอาดิ หนีก่อนต้องกินคนเพิ่มเลือดก่อน มนุษย์เพิ่มเลือดกูหน่อยนี่เนี่ยงำงำเด็ก เด็ก ไอ้เนี่ย เวล26แล้วเว้ยเวล up เลยครับเวล26เด็ก เด็กเพิ่มเลือดแล้วก็ไปฆ่ามันต่อวิ่งปลามันปาระเบิดมาบนบกได้ด้วย อันนี้เพิ่งรู้เลยเนี่ยอย่างนี้ต้องฆ่าพวกมันนี่แหละตอนนี้จะเวล6แล้วนะใกล้ up แล้วแหละ อีกนิดนึงเฮ้ยแงบ ยำยำ ตอนมันล็อกเป้ายิงเนี่ยให้เราหลบแล้วแบบเนี้ยมันจะยิงไม่โดนบอกเลยโหดมาก ยำยำยำ จุกจุกจุก เฮ้ยตีเรือมันด้วย ตีเรือมันด้วย โอ้ยนี่นะ เฮ้ยระเบิดนี่ไง <laughs> กระโดดมาเด็ก เอ้ยเรือยอชเหรอเรือยอชเหรอเราไงเรายังไง กูก็แดกได้เรือยอชก็เรือยอชเถอะกูแดกทั้งคนทั้งเรือนี่แหละ กระโดด เป็นปลาอยู่โหยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวเดี๋ยวเด็กว่าว อย่างนี้ต้องกระโดดขึ้นบนเรือมันเอ้ยเอ้ยเอ้ย พังเรือมันเรือจะพังแล้ว ฟาด ฟาด ช็อตใส่มันเอ้ยปลิวปลิวหวัดเดมนุษย์ แหมแหมแหม อะไร นี่บอสใหม่โผล่มาแล้ว มาเลยบอสคนกำลังหิวเนื้อคนใหม่ๆอยู่นี่มาแล้ว
The corn-fed Colossus,
เย็ดเคนักฟิตด้วย
Butcher Boy Brady.
กำลังลดอ้วน แต่ว่าไม่ครับมึงไม่ได้ผอมหรอก มึงต้องโดนกูเด็กก่อน ไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยนะเงียบเงียบ เด็กโอ้ย มีนักประดาน้ำด้วยโผล่มาจากไหนเนี่ยมาเป็นอาหารกูซะ แหมวอนวอนฉันจะฆ่าฉลามในน้ำไม่โดนเด็กสิมึงเอ้ย แดก โอ้ยเดี๋ยวมันเริ่มตีหดเริ่มตีหด เริ่มตีหด เริ่มตีหดแป๊บนึงวาร์ปหลบก่อนไอ้นี่คนนักประดาน้ำด้วยเอ้ย นักประดาน้ำนี่แหละตัวอันตรายครับแป๊บนึงผมต้องหาปลาอื่นกินก่อนหาปลาอื่นกินก่อน ไม่ไหวเจ็บเจ็บเจ็บเพราะว่าคนเนี่ยกินแล้วมันเพิ่มเลือดน้อยมันต้องกินปลา ถึงจะเพิ่มเลือดเยอะ ไอ้นี่ด้วยไอ้ปลานี่ด้วยสีเขียว เอ้ยกินเอ้ยเรียบร้อย เอ้ย แล้วไหนบอสบอสอยู่ไหน บอส ใช่ลำนี้หรือเปล่าไม่น่าใช่ โอ้ย ไหนบอสวะหาบอสไม่เจอครับ เรือมันมากันเยอะ แต่ว่าน่าจะเป็นลำใหญ่เฮ้ยนี่หรือเปล่าบอส เออเรียบร้อยนี่ไงได้ บอสแล้ว
Only time will tell whether government action can diminish Port Clovis's reputation as a shark attack.
โอเค ไปแล้วกู ไปแล้ว กูมาล่าบอสพวกมึงแค่ นี้แหละโอ้ย หลบหนีในท่อก่อนเอ้ยจุกหลบจุกหลบ เป็นยังไงยังฆ่ากูไม่ได้ เจ้าพวกมนุษย์ พวกแกมันกระจอก หาไม่เจอแล้วละสิ ฉันจะหนีไปสุดขอบโลก เดี๋ยวจะไปอัพ perk ใหม่ก่อนไปดู perk ใหม่ก่อนนะครับว่า มันใช้ทำอะไรได้บ้าง warp กลับบ้านยังไม่ได้นะต้องรอให้การค้นหาเนี่ยมันเสร็จสิ้นก่อน ก็คือให้มันหาเราไม่เจอก่อนนะแล้วเดี๋ยวถึงจะ warp กลับบ้านได้ แล้วเดี๋ยวไปดู perk ใหม่กันนะครับไอ้นี่เป็นระดับ mini boss บอกเลย ว่า
Humans' attention spans are short.
กระจอก แดกนะ
They've already forgotten about the shark and her many crimes, so just face another.
กินเพิ่มไอ้นั่นด้วย โปรตีน ไขมัน เอ้ย แดก แดกงับรัวๆเอ้ยเรียบร้อย อร่อยมากขอบคุณครับผม ไป warp กลับบ้าน โคตรอีลุงตุงนางไปหน่อยนะ โอเค แถมเรา level up แล้วด้วยนะครับเวลเลื่อนแล้วเพราะงั้นก็น่าจะได้อยู่ perk อันไหนวะ อ๋อมันน่าจะไม่ใช่ perk ครับน่าจะเป็นนี่ไง ไฟฟ้า มันเป็น Electric Body นะครับ เป็นส่วนของร่างกายไงนี่ไงเย็ดเข้ สีฟ้าไว้เฮ้ย จะบวก10 Electric Damage นะครับ แล้วก็จะเพิ่มความเร็ว Max Speed แล้วก็ว่ายได้ไวขึ้น แถมถ้าเกิดเราใส่เซตฉลามแบบเป็นไฟฟ้าเนี่ยจะบวกโบนัสอีก 5% นะครับ การโจมตีด้วยไฟฟ้าเนี่ยจะแรงขึ้นนะ อันนี้ ลดลงไปนิดหน่อยให้เรื่องการโจมตีอ่ะเพราะว่าอันนี้เราอัพเป็นขอบม่วงเลยครับเป็นเกราะโครงกระดูกนะ ก็คือจะบวก 20% อันนี้บวก5บวก5อันไหนดีกว่ากันวะเนี่ยเดี๋ยวเรามาอัพอันนี้ดูก่อนละกันนะครับไอ้ค่าเนี่ยผมก็มีเยอะอยู่นะไอ้ค่าสีเหลืองเนี่ย ตอนแรกใช้ 8,000 โอเคก็ไม่เท่าไหร่ อัพก่อนขั้น2ใช้ 10,000 ขั้น3 12,000 กับไอ้สีเขียวอีก175ไม่เท่าไหร่ โอเคคือเนี่ยเหมือนจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้คืออันเก่านะมันจะลด damage ไปบ้างนิดนึงแต่อันเนี้ยมันเพิ่ม damage มาช่องนึงเนี่ย โอเคเอาอันนี้แหละก็อัพเป็นขั้นสุดท้ายแล้วกันมา 14,000 ทุ่มทุนดูคลิปน่ากลัวจังเลย <laughs> มันกลายเป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย นั่นไม่ใช่ฉลามที่ฉันรู้จักเมื่อตอนแรก แถมเพิ่มเกราะด้วยนะครับนี่เพิ่มเกราะมาติดหนึ่งก็ยังดี ไหนไม่ใช่ฉลามตัวน้อยตัวนั้นแล้ว มึงตัวเชี่ยอะไรเนี่ยเมกาโดดอนยังอายอ่ะผมบอกเลยถ้าเกิดมันเจอผมเนี่ย กูคือสสารไฟฟ้า เป็นขอบทองแล้วด้วยส่วนไอเนี่ย อัพเป็นขอบทองรู้สึก เซตไฟฟ้าอันนี้คือเซตไฟฟ้านะ เป็นคลิปเซตไฟฟ้า นี่เซตโครงกระดูกโคตรเท่ครับ ไหนลองใส่แล้วก็ออกไปควงสว่านดูดิ
Even for sharks, it's important to create personal time for sober self-reflection.
นี่มันจะหมุนควงแบบเนี้ยแล้วมันจะตีได้ นะครับ แต่ว่ามันจะไม่วับแบบเป็นไฟฟ้าแล้วนะ นี่ก็คือมันจะเป็นการหมุนควงอะนะแล้วก็เพื่อเป็นการโจมตีด้วยนะครับ <laughs> หมุนติ้วติ้วแต่ไม่เอาดีกว่าเราเอาไฟฟ้าดีกว่านะครับไฟฟ้านี่แหละมันน่าเกรงขามมากเอานี้แหละ เซตไฟฟ้า อัพเป็น อีกสีหนึ่งนี่ดีกว่าหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันแฮะ อันไหนฟันเซตไฟฟ้าฟันเซตไฟฟ้านะครับอันนี้ฟันเซตไฟฟ้า บวก 15% damage เย็ดแค่ แต่ว่ามันลดกรอบไปเยอะมากเลยนะดูดิ ลดไปตั้ง2ช่องเอ้ยมันลดไปช่องหนึ่งกับอีกประมาณ8นะครับประมาณถ้าเกิดเทียบนะประมาณ 1.8 นะครับ มันลดไปอ่ะ ลดไปโคตรเยอะเลย ลดกรอบไปเยอะมาก แต่ว่าเพิ่ม damage มาแทนนะครับ เพิ่ม damage แต่ลดเกราะ คิดหนักเลยเว้ย <laughs> ชักจะคิดหนัก เราจะเอาเกราะหรือ damage ดีลองใช้เซตมันสัก3เซตดูก่อนละกันนะครับลองใช้เซตไฟฟ้าดูแล้วกัน ทั้ง3อันเลยนะครับลองดู ก็คือจะบวกความแรงเกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยนะครับอีก 15% แน่ ส่วนไอ้นี่อัพเป็น อีกขั้นหนึ่งใช้ 14,000 เนี่ยผมเกลี้ยงเลยนะ หมดกันที่ฉันลงทุน เอ๊ะมาขนาดนี้แล้วกลัวอะไรอัพไปเลย ครบเซตนะครับขอบทองเกลี้ยงเรียบร้อยก็ยกเว้นไอตีตุ๊กแกเนี่ยนะเดี๋ยวค่อยอัพก่อน ส่วนเรื่องเซตของหัวกับส่วนหางเนี่ยก็คือเราต้องทำ quest ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้สู้กับบอสปลาก่อนนะแล้วมันถึงจะปลดล็อกมาให้นะครับแต่ว่าไอ้นี้เนี่ยมันยังล็อกอยู่ไงยังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ว่าแค่นี้ก็น่าจะโหดแล้วมั้ง ไหนลองไปตีมันด้วยไฟฟ้าดูสิปลาสักตัว แล้วเราไปช็อตมันใกล้ๆนะ ว่ามันจะแรงแค่ไหนครับ ในปลา ค้นหาแป๊บนุ่นตัวหนึ่งเวลหนึ่งเวลสอง ลองช็อตไปใกล้ๆ ซึด
Even for a finely tuned predator,
โอ้ยเลือดลดมันเกือบตายเลยแน่
water is limited to a few dozen feet.
โดน2ทีตายอ่ะดูดิ โคตรโหดนะครับแต่ว่าถ้าเราถอดเซตเนี่ยเลือดลดประมาณครึ่งหลอดมั้งหรือว่าอาจจะน้อยกว่าครึ่งหลอด แต่ว่าเนี่ยดูดิเลือดลดโคตรเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว อะไรไอตัวเล็กเผือกเผือกแดกแม่ง นี่แน่ เงียบเงียบ อันนี้ด้วยซากศพกูก็เด็ก เอาเป็นเดี๋ยวเราไปหามนุษย์กิน พอดีเลย พอดีมนุษย์เราอยากใช้ท่าใหม่ดูสิช็อตนี่แน่กระดึบหลบข้างช็อตใส่มัน <laughs> นี่แน่ ตายครับกูตัวอันตรายกว่าปลาไหลไฟฟ้าซะอีกนะบอกให้เงียบ ส่วนที่เหลือเด็ก งำงำ ไอ้
A shark attack too often provokes Port Clovis locals into killing every swimming creature along the coast.
ไอ้ โอเคตอนนี้ มาแล้วมันมาแล้ว หลบ ในน้ำ ไม่ได้แดกกูล็อก กูหลบในน้ำกลางอันนี้เอ้ยมันปาระเบิดมาได้นี่ว่า มีนักล่าด้วยเวล36ครับเย็ดแก้คน เวลสูงกูอีกเวล26เอง ไปดีกว่า นี่ครับเราต้องไป up level ตัวเองก่อน ให้เยอะๆนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะฆ่าเราได้ง่ายๆ ไม่คุ้มเสียสักเท่าไหร่ แล้วก็เรามีพื้นที่เขตใหม่แล้วด้วยนะครับนี่ก็คือผมไปถึงพื้นที่เขตนี้แล้วครับประมาณข้ามมา4พื้นที่แล้วนะ1 2 3 4นี่ครับ4พื้นที่ตรงนี้ เล่นไป 82% 84 98 อันนี้มันเหลืออยู่กล่องเดียวครับแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันยังล็อกอยู่นะไอ้ตรงท่อเนี่ยมันยังล็อกอยู่ผมเลยไปเอาไม่ได้ มันก็เลยยังไม่ครบ 100% สักที ก็คือต้องไปตาม quest ก่อนนะแล้วก็ถึงจะสามารถพังกรงเหล็กได้ที่มันแข็งแกร่งกว่าตัวเราอะนะครับ ต้องให้มันอ่อนกว่าตัวเราก่อน ก็คือต้องเล่นไปตาม quest ก่อนแล้วก็ถึงจะสามารถพังกรงเหล็กได้แล้วก็ไปทุบกล่องได้ <laughs> มันเน็ต ว่ายน้ำเหรอชิวจังเลยนะ เด็ก นี่แน่ ไปต่อดีกว่า เฮ้ยแคมป์ไฟเหรอกูขอแคมป์ด้วยคน อ้าว มนุษย์ไปไหนกันเนี่ย ทำไมไม่มาแคมป์กับเราเลย อย่าเหงา โอเคผมก็สลับเกมนี้นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็เอาไว้ต่อ part หน้าเลยละกันนะฮะ